อันนี้ก็มาเข้ามา 32 คนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเช็คชื่อนะก่อนนะคะ ตามธรรมเนียมเนาะ ใครที่ยังไม่เข้ามาตามเพื่อนด้วยนะคะ หรือใครที่เรียนอยู่ด้วยกันนะบอกครูด้วยนะ ขานชื่อ นะคะ บอกครูนะคะ อาจจะติดขัดนิดหน่อยนะ เพราะว่าอุปกรณ์เครื่องมือมันจะไม่ครบเนื่องจากว่าเราเป็นสอนออนไลน์ที่บ้านเนาะ โอเคพอแล้วค่ะ เดี๋ยวครูขอขานชื่อเลยนะ กนกกรค่ะ
มาค่ะ
โอเคค่ะลูก กมลศรีค่ะ
มาค่ะ
เปิดกล้องให้ครูหน่อยได้ไหมแต่ละคนนะคะ เรียกชื่อใครแล้วก็เปิดกล้องหน่อยได้ไหมจะได้เห็นตัว โอเค กมลศรีเห็นแล้วค่ะลูก กานิกาจ้า
มาค่ะ
ไหนเอ่ยกานิกาเปิดกล้องนี่ลูก ตื่นนอนยังวะ
เห็น
<laughs> โอเคโอเค ยังอยู่ในที่นอน ตื่นแล้วใช่ไหม คนที่ยังไม่ได้เรียกชื่อนะ รีบแต่งหน้าเลยนะ เดี๋ยวออกกล้องแล้วตายเลยนะ <laughs> คทามาศค่ะ
มาค่ะ
จ้าลูก จัญญพรค่ะ จัญญพรลูก ไอ้นี่จะขึ้นเขาหรือเปล่าเนี่ย จันนภาพรค่ะ จันนภาพร
มาค่ะ
โอเคค่ะลูก จิรัติวาน
มาค่ะ
จ้า เป็นไงคะลูก ปีใหม่ เต็มที่ยัง
ภูมิแพ้ขึ้นค่ะ
อ้าว เป็นภูมิแพ้เหรอ อากาศเปลี่ยนปั๊บเป็นเลย ก็ดื่มน้ำเยอะแหละนะคะ น้ำช่วยได้นะคะ เนาะ อะไรที่ไม่ดีมันก็จะได้ขับออกไปทางเหนือแล้วก็ปัสสาวะเนาะ โอเค ชนาพรค่ะ
มาค่ะ
จ้าลูก อยู่ไหนคะเนี่ยชนาพร
อยู่บ้านค่ะ
เหรอ โอเค ช่อแก้วค่ะ
มาค่ะ
ช่อแก้วทำอะไรอยู่
นอนอยู่ค่ะ
ไหนเปิดกล้องเน็ <laughs> ช่อแก้วไปทำงานหรือเปล่าลูก
ทำค่ะ
เหรอ วันนี้ทำกี่โมงลูก
บ่าย 3กว่าค่ะ
อ๋อ โอเค แม่เรียนวันนี้เราเรียนแค่4 ชั่วโมงเนาะ ไม่เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ใส่หูฟังเอาลูกนะ เวลาทำงานนะ รัฐนิชา รัฐนิชาค่ะ รัฐนิชาพรพินิจนานลูก รัฐนิชาสุริวงศ์ค่ะ
มาค่ะ
ไหนจ้าลูก อ๋อ ทำอะไรอยู่เอ่ย
นอนค่ะ
<laughs> ไอ้พวกนี้ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวเราเรียนกันแล้ว เดี๋ยวเราเฉลยกันแล้วณัฐการ โอ้ณัฐการพร้อมมากเลยลูกโซกูดเลยค่ะเก่งมากเลยลูกโอ้โห ว่าแต่ล้างหน้าแปรงฟันแล้วเนาะ หรือเช้าเกินไปเปล่า <laughs> ณัฐการพร้อมมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยพร้อมเรียนมากเลยณัฐธิดาค่ะ
มาค่ะ
ไหนเอ่ยณัฐธิดาดูหน่อยซิลูกหนูลืมแต่งหน้าใช่ไหมคะครูฆ่าหนูอีกแล้วขอโทษค่ะ <laughs> หัวเราะใหญ่เลย ทิติภา
มาค่ะ
ไหนอะลูกอยู่ตรงไหนโอ้ทิติภาเขาก็พร้อมเรียนนะจ๊ะ พร้อมธนวัน
มาค่ะ
ไหนเอ่ยธนวันให้ครูดูหน้าหน่อยฮัลโหลลูกเป็นไงคะวันนี้ต้องทำอะไรหรือเปล่า
เพิ่งตื่นค่ะ
<laughs> ทำไมตื่นสายกันจังเลยนะเนี่ย ธัญลักษณ์ค่ะลูก
มาค่ะ
ไหนเอ่ยธัญลักษณ์เปิดกล้องดิ
นี่ค่ะ
สบายดีธัญลักษณ์พร้อมเรียนไหมลูก
พร้อมค่ะ
พร้อมเห็นไหมทุกคนพร้อมทิพาดาค่ะทิพาดายังไม่ได้ยินชื่อนะนภัสสร
มาค่ะ
ไหนเอ่ย โอเคลูกเห็นบอกว่าค่ะครูคะหนูยังไม่ได้เขียนคิ้ว <laughs> โอเคค่ะลูกนภาพรยอดวาน
มาค่ะ
ไหนเอ่ยคะลูกนภาพรยอดวานนภาพรวันนี้หนูต้องทำงานอะไรไหมเนี่ยลูก
ไม่ต้องทำค่ะ
โอเคนะคะนราธร
มาครับ
อยู่ตรงไหนคะลูก
เปิดกล้องไม่ได้ครับเข้าในคอม
อ๋อนราธรโอเคค่ะลูกไม่เป็นไรครับ กมลเนตรค่ะ
มาค่ะ
ไหนเอ่ยฮัลโหล
อยู่นี่ค่ะ
กมลเนตรยังอยู่ในห้องอยู่เลยอ่ะ กินข้าวเช้าหรือยังกมลเนตร
ยังค่ะ
กินกี่โมงข้าวเช้าอ่ะกินเที่ยงหรือเปล่า
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้นระวังเป็นโรคกระเพาะนะคะ กันทมณี
มาค่ะ
ไหนเอ่ยกันทมณีเขาขยันอยู่แล้วพร้อมเรียนเห็นไหมบอกแล้วเปิดกล้องมาปั๊บสวยปุ๊บเลยเห็นไหม นะคะ คัทริยา
มาค่ะ
ไหนลูกเกิดอะไรขึ้นกับหนู ฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นกัน <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับหนูลูกบอกแม่มา
ตื่น
ทำไมคะ เมื่อคืนเก็บ
เพิ่งตื่น
เพิ่ง ลูกขาพร้อมเรียนนะลูกพร้อมเรียนนะเมื่อคืนดึกเหรอ
นิดนึงค่ะ
นิดนึงนิดนึงนะไม่รู้ว่าตีป้อมหรือว่าอะไรนะ ไม่รู้ไปเก็บของ <laughs> ไปฟาร์มของหรือเปล่า จินดารัตน์ค่ะ
มาค่ะ
อยู่ไหนจ้าลูกโอ้จินดารัตน์ดีมากเลยลูกพร้อมเรียนเลยน่ารักมาก จิราพิญญาค่ะ
มาค่ะ
ตรงไหนคะลูก
อยู่นี่ค่ะ
โนนี่ไอตัวเล็กอะไอตัวเล็กอยู่ไหนไหนดูหน้าสิไอตัวเล็กยังอยู่บนที่นอนอยู่เลย เห็นตุ๊กตาอยู่เนี่ย โอเคตื่นได้แล้วนะลูกเรียนพร้อมเรียนนะคะชดาพร
มาค่ะ
ตรงไหนคะโอ้ไหนคะลูกโอ้ยพร้อมมากน่ารักมากลูกสวยค่ะลูกทิติพักค่ะ
นี่
ทิติพักไหนครับ
มาครับ
ทิติพักเปิดกล้องได้ไหมลูก เป็นไงบ้างลูกปีใหม่
ดีครับ
ดี <laughs> ไปเที่ยวไหนมาหรืออยู่บ้าน
อยู่บ้านครับ
โอเค ปลอดภัยไว้ก่อนนะธนพรค่ะ ธนพรรัศมีค่ะ เพื่อนยังไม่เข้ามาเลยธนัชชา
มาค่ะ
ไหนเอ่ยลูกเป็นไงคะปีใหม่
ก็ดีค่ะ
ได้ดีได้ของขวัญปีใหม่ไหม
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย <laughs> รุ่งนภาค่ะ
มาค่ะ
อยู่ไหนคะลูกโอ้พร้อมเรียนมาก โอเคค่ะลูกดีค่ะลูกวดัสนาน
มาค่ะ
ไหนเอ่ย โอ้น่ารักมากเลยลูกขอบคุณค่ะตั้งใจเรียนเลยตื่นมาแล้วเรียบร้อย กินข้าวหรือยังไม่รู้นะวรพรวรพรค่ะ
มาค่ะ
ไหนคะลูกวรพรน่าจะพร้อมนะเปิดกล้องมาปุ๊บพร้อมเลยเห็นไหมว่าแล้วนะคะ คนมีมาตรฐานในตัวเอง <laughs> แต่ยังไม่ได้กินข้าวเชื่อได้เลยวาริสา
มาค่ะ
ไหนจ้า วาริสาพร้อมแต่งหน้าทันใช่ไหมลูก แต่งหน้าทันนะโปะแป้งทันนะลูกนะโอเคแต่ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ว่าแล้ว สจีรัตน์ค่ะสจีรัตน์
มาค่ะ
ไหนคะลูก ฮัลโหลอยู่กับแคทยาเหรอลูกอยู่หอหรือว่าอยู่บ้านคะ
อยู่บ้านค่ะ
เหรออยู่บ้านใกล้กันเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะคุณจะได้รู้เนาะสจีรัตน์กับใครนะเดี๋ยวกับคัทยาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เออ อยู่ด้วยกันเพราะว่าปกติถ้าเรียนออนไลน์ลูกจะได้เช็คที่เดียวเนาะถ้าไม่เปิดกล้องครูก็จะไม่รู้ไงว่าตอนนี้ เราต้องอาศัยกันและกันเนาะกลับมาลำบากกันอีกรอบนึงนะคะศิลาวัน ศิลาวันค่ะอยู่ไหนลูก
มาค่ะ
ไอตัวเล็กว่าไง พอมาแต่มือทำไมอะแต่งหน้าไม่ทันเขาเหรอลูก
ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ อมรรัตน์จ้า
มาค่ะ
อมรรัตน์อยู่ไหนคะลูกไหนคะโอ้อมรรัตน์น่ารักมากลูกพร้อมสวยน่ารักมากลูกปีใหม่เป็นไง ได้
ก็ดีค่ะ
จะได้ดีไปเที่ยวไหนมาหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
โอเคนะคะระวังตัวด้วยนะคะจะออกบ้านไปไหนก็แล้วแต่นะระวังตัวด้วยนรวิทย์ค่ะ นรวิทย์ นรวิทย์เข้ามาหรือยัง เพื่อนทิ้งเราแน่เลยเนี่ยนรวิทย์ พนิดาค่ะ พนิดา พนิดาสุขจิตค่ะ เงียบหายไปแล้ว สุริรัตน์ค่ะ สุริรัตน์วงคำค่ะ ธนากรมีผิวค่ะ
มาครับ
ธนากรมีผิวอยู่ไหนลูกเป็นไงคะ
ยังไม่ตื่นครับ
ธนากรนี่ทำงานไหมลูกช่วงปีใหม่อ่ะ
ตอนนี้ร้านจะขยายร้านครับปิดยาวครับ
เหรอหนูก็เลยได้พักช่วงนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาให้รายได้หนูไหมล่ะ
ช่วงที่หยุดนี่เหรอครับ
จ้า
ไม่ได้ครับเพราะว่าปีใหม่เขาจัดเลี้ยงใหญ่มาแล้วครับ
อ๋อเขาให้โบนัสให้อะไรมาแล้วสิใช่ไหม
ครับผม
อดทนอีกนิดนึงนะลูกนะเดี๋ยวก็ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ละเนาะ โอเคนะครับ พัชรีพร
มาค่ะ
ไหนคะลูกเสียงสดใสร่าเริงมากปีใหม่ไหนลูกคะอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ
ไหนโอ้พร้อมมากอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับณัฐนิชาเลขที่10ค่ะ
อยู่กับณัฐนิชาเหรอ อยู่ใกล้กันเหรอหรือว่ายังไงเนี่ย
ค่ะอยู่ใกล้กันค่ะอยู่หอด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวนะแม่ ได้จดก่อนณัฐนิชาอะไร สุริวงศ์มันกับพรพินิจ
พรพินิจนันท์ค่ะ
แล้วไอ้พรพินิจนันเมื่อกี้แสดงว่ายังไม่ได้เปิดกล้องเหรอ พรพินิจนันเนี่ยโผล่หน้ามาให้ครูดูซิ ฮัลโหล <laughs> จางหน้าไม่ทันใช่ไหมเดี๋ยวนะ พัชรีพรกับพรพินิจนันเนาะเพนนันที่ยาพรพินิจนันเนาะเดี๋ยวนะคะขอจดไว้ก่อน เพราะว่ามันจะกลับมาเรียนออนไลน์กันอีกรอบแล้วทีนี้ ก็ต้องเช็คกันก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าโทรศัพท์เด็กๆเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่หรอกสัญญาณด้วยเนาะ เราก็ต้องช่วยกันนะคะสุภัสสุดาค่ะ
มาค่ะ
ไหนคะลูก อยู่ไหนเอ่ยเปิดกล้องได้ไหมคะโอเค เพื่อนๆ save สุภัสสุดาด้วยนะเพราะว่าเพื่อนมาใหม่เนาะเราก็ต้องช่วยกันบางที เพื่อนอาจจะหลุดวงจรไปบ้างบางวิชาอะไรเงี้ยเราต้องดึงกลับมานะช่วยกันนะลูกนะ โอเคนะคะสุภัสสุดามีไลน์ของอาจารย์ทุกคนใช่ไหมคะ
มีค่ะ
มีรายวิชาเนาะโอเคนะคะพยายามเข้าให้ตรงเวลานะอย่างน้อยก็ต้องไปเจออาจารย์เขาก่อนเนาะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆที่ยังไม่เข้ามานะในระหว่างนี้เราก็เฉลยกันไปนะคะ ก็สอบนะที่ว่าสอบ3ฝ่ายจริงๆเปิดมาแล้วมันต้องสอบใช่ไหมทีนี้ครูก็ตัดสินใจว่า สอบเป็นช้อยก็แล้วกันนะความรู้เหมือนกันนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่คะแนนงานเนาะคะแนนงานก็จะไปอยู่ที่ แบบฝึกหัดนะคะคะแนนส่วนใหญ่อยู่แบบฝึกหัดเพราะฉะนั้นขยันทำไว้เพราะว่ามีสิ่งเดียวเท่านั้นที่ครูทำให้หนูได้คือฝึกหนูไว้แค่นั้นเองนะคะ
ครูคะ
ว่าไงลูก
จันจัญญพรเข้าแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อนเปิดไมค์ไม่ได้
ใช่จัญญพรจะมีปัญหาครูถึงได้บอกว่าหยุดรอเขาก่อนเนี่ยไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงส่วนไหนด้วย โอเคบอกจัญญพรว่าครูเคลียร์ให้แล้วนะคะแต่เขาฟังได้ใช่ไหมคะจัญญพรอ่ะเปิดไมโครโฟนไม่ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เปิดไมโครโฟนนะจัญญพรส่งเสียงได้หรือยังลูก
ได้ค่ะ
จัญญพรสื่อสารได้ไหม โอเคค่ะไม่เป็นไรพยายามช่วยๆกันนะเพื่อนๆกันนะคะก็ให้มันผ่านวิกฤตเนาะช่วงโควิดนี้ไปนะ โอเคค่ะเดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะในหน้า126จนถึงหน้า130นะที่เรา ทำกันบ้านกันเนาะแล้วเดี๋ยวพอเฉลยเสร็จทุกคนก็เคลียร์ของตัวเองแล้วก็ถ่ายส่งมาในอัลบั้มนะแล้วก็จันจะบอกว่างานทุกอย่างนะคะแต่ของบทที่2เนาะตอนนี้เราขึ้นบทที่3กันอยู่ใช่ไหมลูกงานของบทที่1กับบทที่2เนี่ยนะคะครูขอให้หนูเคลียร์ให้เสร็จมีใครบ้างที่ยังติดปัญหาว่ายังเคลียร์บทที่2ไม่เสร็จมีไหมคะลูกมีไหม เอาแบบตรงๆเพราะตอนนี้เราขึ้น บทที่3กันแล้วเนาะตอนนี้เราขึ้นบทที่3กันแล้วเพราะฉะนั้นบทที่1กับบทที่2ไม่น่าจะติดงานค้างครูแล้วไง นะคะเพราะว่ามันจะปีใหม่แล้วครูก็จะเช็ค คนที่ขาดอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็จะปิดยอดจะไม่เช็คย้อนหลังแล้วตอนนี้ยังมีใครที่ยังค้างอยู่ไหมห้อง1ห้อง2เขาขอเวลาถึงวันศุกร์นะคะ ขอเวลาถึงวันศุกร์ครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันเสาร์เข้าไปเช็คของเขาห้องเรามีไหมคะ มีไหมที่บทที่2ยังไม่เคลียร์ แต่ห้อง
มีค่ะ
มีใครคะลูกครู มีใครคะ
กนิกาค่ะ
เหรอมีคณิกาคนเดียวหรือเปล่า มีอีกนะ
ธนวันด้วยค่ะ
ครูว่ามีอีกนะมีธนวานมีใครอีก
หนูค่ะ หนู หนูด้วย
ไหนคะลูกใครคะจิรติวันด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
จิรติวันค้าง
เหลือข้อเดียว
งานเดียวเหรอลูกโอเค
ข้อ13ค่ะ
อ๋อข้อ13แล้วคนอื่นล่ะคะลูกมีไหม
คฑามาศค่ะ
คาถามาด้วยคนอื่นล่ะคะ มีสารภาพมาเลย <laughs> ตอนนี้เสียงมอเตอร์ไซค์ดังนิดนึง
ณัฐนิชาค่ะ
นะธนิชาก็ค้างครูอยู่ใช่ไหมคะกี่ข้อคะลูกรู้เยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
อ่าโอเคค่ะ คนอื่นล่ะคะ มีอีกไหม
กมลศรีค่ะ
กบลศรีนะคะ โอเค มีอีก เชื่อเธอมีอีกนะคะ เพราะว่าบางคนนี่ยังมีแค่งานบทที่1อย่างเดียวเลย บทที่2ยังไม่เห็นเลย นะคะ เอาทีนี้ขอมติเลย ขอมติเลยว่า หนูจะให้ครูไปปิดงานบทที่1บทที่2วันไหน โอ้ย ขออภัยนะ เสียงคอเบิลมอเตอร์ไซค์ข้างบ้านเนี่ย อุปสรรคในการเรียน